สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับคุณครูพานักเรียนออกมานอกสถานที่เรามากันที่ไหนเนี่ย ดูซิดูซิดูซิ เรามาที่ไหนครับ โอ้โห เห็นอย่างนี้ทายออกแน่ๆเลยนะครับ เรามากันที่สถานีรถไฟนะครับ เชียงรากน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคุยกันนะพอเด็กๆออกมาข้างนอกนะครับ เด็กๆอย่าลืมป้องกันตนเองนะครับ โดยใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ แล้วก็ใส่หมวกป้องกันแบบนี้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเอาหมวกกับหน้ากากออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะเนื่องจากว่าทางรถไฟที่คุณครูมานะครับ ไม่มีใครเลยนะครับ มีคุณครูอยู่คนเดียวนะครับ ฉะนั้นคุณครูก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเอาออกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าวันนี้เรามาทำไมที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ตอนเช้าไม่มีคนเลยเห็นไหมครับ โอ้โห เงียบสงบมากๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางการเดินรถกันนะครับ ว่าสถานีรถไฟแห่งนี้ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ โอ้ช่วงนี้เป็นช่วง โรคระบาดนะครับ ก็การรถไฟก็อาจจะหยุดการเดินรถนะครับ สถานีที่ไปนะครับ มีที่ไหนกันบ้างครับ นี่เลยครับ อ่านะครับ ตอนนี้ถอดหน้ากากแล้วนะครับ มาคุยกันดีกว่าว่าวันนี้มาที่เนี่ยมาทำอะไรกันนะนะครับ คุณครูอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อย อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มีคำขวัญประจำจังหวัดด้วยคำขวัญของเขาเนี่ยเท่มากด้วยนะครับ มีอยู่ว่าราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยาเป็นไงโอ้โหฟังแล้วฮึกเหิมฮึกเหิมเท่มากนะครับนะครับ มีคำถามมาถามหนึ่งคำถาม ถามว่า รถอะไรเอ่ยมีสองขาอ๋อรถมีสองขาได้ด้วยเหรอนะครับคำตอบคือรถไฟนะครับ เพราะรถไฟมีทั้งขาขึ้นและขาร่องนะครับ ขาร่องนะครับอยู่ทางนี้ นี่นี่เป็นไงครับ ไปทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับจะพาเด็กๆไป กรุงเทพมหานครนะครับ คุณครูเคยพาพี่ๆนะครับ ขึ้นรถไฟจากสถานีเชียงรากน้อยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าลงไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ ค่ารถไฟที่นี่ก็ถูกมากๆเลยนะครับ ก็แค่ สิบ บาทเองนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีคำขวัญประจำกรุงเทพมหานครด้วย อยากฟังไหมครับ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะครับ คำขวัญประจำกรุงเทพก็คือ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับโอ้โหคำขวัญประจำจังหวัดกรุงเทพก็มีด้วยนะครับ ปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เราจะได้ยินแต่คำขวัญประจำจังหวัดอื่นๆนะครับ กรุงเทพก็ เยี่ยมมากเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นอกจากขาร่องแล้วนะครับ ก็ไปที่ขาขึ้น หมุนมาทางนี้ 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 ไปดูกันดีกว่า ขาขึ้นขึ้นไปทางไหนนะครับ นู่นเลย อ่าขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นไปที่ไหน ขาขึ้นไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไปอยู่ที่สถานีตาคลีนะครับ นครสวรรค์เขาก็มีคำขวัญประจำจังหวัดของเขาด้วย ไปดูกันครับ เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ เห็นไหมครับ เราฟังคำขวัญเราก็รู้แล้วว่า อ๋อ ที่นครสวรรค์เนี่ยมีปากน้ำโพด้วยนะนะครับ นอกจากที่นครสวรรค์แล้วนะครับ ทางขาขึ้นไปไหนได้บ้างนะครับ ทางขาขึ้นก็ยังไปที่จังหวัดพิจิตรด้วยนะครับ จังหวัดพิจิตรมีคำขวัญอยู่ว่าถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวันแสดงว่าจังหวัดนี้มีมีจระเข้เยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ อยากว่างๆก็เดี๋ยว หลังโรคโควิดแล้วนะครับ หมดการกักตัวแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับ ไปดูซิว่าเอ๊ะจังหวัดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่รถไฟสายนี้เดินทางไปถึงก็คือจังหวัดพิษณุโลก เอ๊ะพิษณุโลกมีอะไรดีอะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันลองไปฟังคำขวัญก่อน เผื่อว่าจะได้ข้อมูลจากคำขวัญว่าพิษณุโลกมีอะไรดีนะครับ พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตาอ๋อแสดงว่าจังหวัดพิษณุโลกมีพระพุทธชินราช มีกล้วยตากมีน้ำตกนะครับ เห็นไหมครับ เราฟังคำขวัญแล้วนะครับ เราได้ข้อมูลอะไรจากคำขวัญบ้างนะครับโอ้โหมีหลายอย่างเลยนะครับ ของแต่ละจังหวัดก็พยายามเอาของดีของจังหวัดเข้าไปอยู่ในคำขวัญนะครับ แล้วในคำขวัญล่ะมี ข้อมูลอื่นๆอีกไหมนะครับ ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของการแต่งนะครับ นอกจากคำขวัญประจำจังหวัดแล้วนะครับ ก็ยังมีคำขวัญอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้เด็กๆฟังว่านอกจากคำขวัญประจำจังหวัดแล้ว ยังมีคำขวัญอะไรอีกบ้างนะครับ ครับผมนอกจากจะมีคำขวัญประจำจังหวัดแล้วนะครับยังมีคำขวัญอื่นๆอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นคำขวัญประจำวันเด็กใช่ไหมครับพอเราเด็กๆถึงวันเด็กทีไรนะครับเด็กๆก็จะต้องท่องคำขวัญให้ได้นะครับเพื่อเอาไปท่องแลกกับของขวัญวันเด็กนะครับตอนสมัยคุณครูยังเด็กนะครับก็จะมีคำขวัญวันเด็กที่คุณครูจำได้จำได้แม่นเลยนะครับก็คือนะครับเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนะครับส่วนคำขวัญประจำวันเด็กที่เพิ่งผ่านมานี้นะครับก็มีอยู่ว่านะครับเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทยนะครับเป็นคำขวัญประจำวันเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เพิ่งผ่านมาเองเด็กๆน่าจะจำได้ใช่ไหมครับนะครับคำขวัญนะครับนอกจากเป็นมีคำขวัญวันเด็กแล้วนะครับก็ยังมีคำขวัญของโรงเรียนหรือสถานที่นะครับส่วนคำขวัญของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของเรานั้นนะครับก็มีอยู่ว่า เชี่ยวชาญวิทย์คณิต ภาษาอังกฤษเก่งกล้ากิริยางามสง่าจิตอาสาเพื่อส่วนรวมโอ้โหเท่มากเลยนะครับโรงเรียนของเราก็มีคำขวัญด้วยเหมือนกันนะครับในคำขวัญสอดแทรกอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับว่าเรารู้อะไรบ้างจากคำขวัญนะครับ ใช่แล้วครับเดาได้ไม่ยากเลยนะครับเราเปิดตัวมาด้วยคำขวัญทั้งคำขวัญจังหวัดทั้งคำขวัญวันเด็กนะครับแล้วก็คำขวัญประจำโรงเรียนนะครับแน่นอนเลยครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการแต่งคำขวัญนะครับการแต่งคำขวัญเรียนทำไมนะครับก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยเอ๊ะมันเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยยังไงคะคุณครูนะครับเนื่องจากว่าประเทศของเราภาษาของเรานะครับมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครมีคำคล้องจองมีบทร้อยกรองนะครับต่างๆนะครับคำขวัญก็จัดเป็นหนึ่งในบทร้อยกรองนะครับที่สวยงามใช้ภาษาที่สวยงามนะครับฉะนั้นเราก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์ภาษาไทยเอาไว้เพื่อให้คำขวัญหรือภาษาไทยของเราเนี่ยนะครับอยู่คู่ประเทศของเราไปอีกนานๆเลยนะครับไม่สูญหายไปนะครับฉะนั้นก็นี่คือจุดประสงค์หลักๆเลยในการที่จะเรียนคำขวัญนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับนักเรียนก็จะได้ใช้ภาษาได้ถูกต้องนะครับเขียนตัวสะกดได้ถูกต้องนะครับเลือกคำมาใช้กับคำขวัญที่นักเรียนจะแต่งได้ถูกต้องด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับคุณครูก็มีเทคนิคการเขียนคำขวัญแบบง่ายๆมาให้ทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันถ้านักเรียนทำตามเจ็ดขั้นตอนนี้คำขวัญของนักเรียนที่แต่งขึ้นมานั้นจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องเลือกใช้คำที่สั้นและกระทัดรัดได้ใจความนะครับอ่านแล้วรู้เรื่องนะครับไม่ใช้คำยืดยาวมากเกินไป หัวข้อที่สองนะครับเขียนให้ตรงตามจุดมุ่งหมาย นักเรียนจะเขียนคำขวัญเกี่ยวกับอะไรนะครับ นักเรียนก็ต้องเขียนให้มุ่งไปในประเด็นนั้น ไม่ฉีกออกไปในประเด็นอื่นนะครับ คนอ่านจะได้ไม่รู้สึกสับสน หัวข้อที่สามนะครับ มีการแบ่งวรรคอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในหนึ่งวรรคมีจำนวนคำใกล้เคียงกัน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแบ่งกันประมาณ สี่วรรค รวมแล้วไม่เกิน สิบหก คำ แต่ถามว่าเกินจากนี้ได้ไหม ก็เกินได้นะครับ แล้วแต่จุดประสงค์ของผู้แต่งนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับ มีการเล่นคำ มีสัมผัส มีคล้องจองนะครับ ระหว่างวรรคด้วย เพื่อให้เกิดความไพเราะและจดจำได้ง่าย หัวข้อที่ห้านะครับ มีพลังในการโน้มน้าวใจ เมื่อผู้อ่านอ่านแล้วนะครับ ก็จะเกิดความคล้อยตามนะครับ เห็นด้วยนะครับ และนำไปปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นคำขวัญวันเด็กอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับ หัวข้อที่หก เลือกใช้คำที่เหมาะสมกับบุคคล ถ้านักเรียนจะเขียนคำขวัญที่เกี่ยวกับเด็ก ก็ต้องใช้คำง่ายๆ ที่เด็กอ่านแล้วเข้าใจได้ ถ้านักเรียนจะเขียนคำขวัญเกี่ยวกับผู้ใหญ่ นักเรียนก็อาจจะเลือกคำที่ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนคำขวัญ นักเรียนต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับคำขวัญนั้นๆก่อนว่า นักเรียนจะเขียนเรื่องอะไร ข้อมูลพื้นฐานของเรื่องนั้นมีอะไรบ้าง เราจะได้มีข้อมูลในการนำออกมาเขียนเป็นคำขวัญนะครับ แล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคำขวัญด้วยนะครับ คำขวัญในวันนี้นะครับที่นำมาเป็นตัวอย่างก็อย่างเช่นนะครับคำขวัญของกรุงเทพมหานคร มีอยู่ว่ากรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีสัมผัสด้วย อย่างเช่นคำว่าสร้างจะไปสัมผัสกับคำว่า กลางคำว่าครองจะไปสัมผัสกับคำว่า รอง และคำว่ารองก็จะไปสัมผัสกับคำว่าของนะครับ
เราไปดูกันดีกว่าว่า ในคำขวัญของกรุงเทพมหานคร ผู้เขียนต้องการแสดงให้เราเห็นอะไรบ้าง กรุงเทพดุจเทพสร้าง สิ่งแรกเลยนะครับ ผู้เขียนต้องการให้เราเห็นภาพว่า กรุงเทพมหานครเนี่ยมีความสวยงาม ดุจเมืองของเทพเจ้าที่สร้างเอาไว้นะครับ เมืองศูนย์กลางการปกครองนะครับ ผู้เขียนมุ่งให้เราเห็นว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือเมืองหลวงของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางของการปกครองของประเทศเรานั่นเอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ และยังแสดงให้เราเห็นว่าในกรุงเทพมหานครยังมีสถาปัตยกรรมอันสวยงาม นั่นก็คือวัดและพระบรมมหาราชวังนั่นเองครับ
อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นคำขวัญของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็มีอยู่ว่าเชี่ยวชาญวิทย์คณิต ภาษาอังกฤษเก่งกล้า กิริยางามสง่า จิตอาสาเพื่อส่วนรวมนะครับคำคล้องจองก็คือคำว่าคณิตจะคล้องจองกับคำว่าอังกฤษคำว่ากล้าจะคล้องจองกับคำว่ากิริยา และคำว่าสง่าจะคล้องจองกับคำว่าสานั่นเองนะครับ
และโรงเรียนสาธิตล่ะครับ ในคำขวัญของโรงเรียนเนี่ยนะครับต้องการสื่ออะไรบ้าง เชี่ยวชาญวิทย์คณิตอ้าวนั่นหมายความว่าเด็กๆของโรงเรียนสาธิตนะครับ ก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญในวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ภาษาอังกฤษเก่งกล้านะครับ นอกนั้นนะครับ เด็กๆยังต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วย กิริยางามสง่านะครับ เด็กสาธิตนอกจากจะเก่งวิทย์ เก่งคณิต แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษแล้ว เด็กสาธิตยังต้องมีกิริยาที่งามสง่าอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญมีจิตอาสาเพื่อส่วนรวมด้วย เห็นไหมครับ ในคำขวัญไม่ได้มีแต่สัมผัสคล้องจองอย่างเดียว ในคำขวัญยังสอดแทรกเนื้อหาของผู้เขียนที่ต้องการสื่อให้ผู้อ่านได้รับรู้ด้วยนะครับเนี่ย
นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคำและคำคล้องจองนะครับนักเรียนก็ลองศึกษาข้อมูล เดี๋ยวครูจะให้เว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับการแต่งคำขวัญไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับเด็กๆก็ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็มาแต่งคำขวัญด้วยกันนะครับก่อนจากกันนะครับวันนี้คุณครูก็มีงานน่ารักๆมาให้นักเรียนด้วย เราไปดูกันว่างานวันนี้มีอะไรไปดูกันเลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ เราก็มีงานอีกแล้วนะครับโอ้อย่าบ่นเลยครับอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นงานไม่ยากนะครับ งานเนี่ยงานเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละ สามคนนะครับนักเรียนก็จับกลุ่มทางไลน์นะครับ แล้วก็สนทนากัน งานของเราในเมื่อเราเรียนเรื่องคำขวัญแน่นอนเลยครับ เราก็จะต้องมีงานเกี่ยวกับการ แต่งคำขวัญนะครับอ้าวแล้วแต่งคำขวัญเกี่ยวกับอะไรล่ะนะครับ ช่วงนี้เป็นโรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า เนาะเราอยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากโรคนี้นะครับ ลองคิดซิว่า คำขวัญที่จะสื่อไปถึงการดูแลตัวเอง หรือการป้องกันตัวเอง หรือการให้กำลังใจผู้ป่วย หรือการจะบอกให้ทุกคนเนี่ยระวังตัวเองเนี่ยนะครับ นักเรียนจะแต่งคำขวัญออกมาในลักษณะไหน นะครับจำนวนพยางค์ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ไม่อยากให้เกิน สิบหก พยางค์เพราะว่าเดี๋ยวเยอะเกินไปนะครับ นักเรียนอาจจะทำงานลำบากนะครับ ฉะนั้นนะครับก็รวมกลุ่มกัน สาม คนนะครับ ผ่านทางไลน์แต่งคำขวัญหนึ่งคำขวัญนะครับ เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง หรือการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า นะครับ และที่สำคัญก็เมื่อได้แล้วนะครับ ก็คิดรูปแบบการนำเสนอนะครับ นักเรียนอยากได้การนำเสนอแบบไหนให้สาธารณชนได้รับรู้เกี่ยวกับคำขวัญของเรานะครับ เด็กๆก็คิดวิธีมา หลังจากนักเรียนเขียนคำขวัญแล้วนะครับ นักเรียนก็ส่งมาให้คุณครูดูนะครับที่นะครับที่ไลน์ของคุณครู ครูจะตรวจและส่งกลับไปให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คนอ่านจะได้รู้สึกว่าโห
มีคนแต่งคำขวัญเท่ๆอย่างนี้ด้วยนะครับได้ความรู้ด้วยนะครับและแถมยังให้กำลังใจและให้ข้อคิดกับผู้ที่มาอ่านด้วยอีกเช่นกันและนี่นะครับคือ คิว อาร์ Code ของคุณครูนะครับอย่าลืมสแกนแล้วส่งงานมานะครับให้คุณครูด้วยนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราออกมานอกสถานที่ก็นานแล้วนะครับเริ่มสายแล้วนะครับอากาศเริ่มร้อนคนเริ่มเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายตัวต่อตัวครูด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวคุณครูต้องขออนุญาตกลับบ้านไปอาบน้ำสระผมนะครับเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสที่จะติดตัวไปด้วยนะครับเด็กๆก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับอย่าให้เป็นพาหะนำโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ
พวกเราสาธิตวลัยอลงกรณ์การเรียนการสอนนำสมัยใฝ่ศึกษา เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือชีวา เคารพครูบา